สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิกทุกๆท่าน ในคลิปนี้ก็มาเปิดไพ่ทายดวงในเดือนกรกฎาคมกันนะคะ ราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นแมงป่องนะคะ เรามาเปิดไพ่ทาโร่นะคะ ดูตัวของท่านก่อนนะคะ ก็จะได้เป็นไพ่เอ่อ Seven Wands นะคะ ก็เป็นเจ็ดคทานะคะ ลักษณะการที่ทำงานนะคะ มีภาระรับผิดชอบเยอะนะคะ บางคนก็อาจจะใกล้จะเลื่อนตำแหน่งหรือใกล้จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ไพ่ใบเนี่ยจะเป็น The Star นะคะ ความรู้สึกผ่อนคลายนะคะ เหมือนกับเป็นคนขยันนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ เพราะมีอะไรให้ทำเยอะนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ คล้ายๆเป็นใบสรุปสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็จะได้เป็นไพ่ Judgment Judgment นี่ก็ก็จะทายหมายถึงวันพิพากษาโลกนะคะ คล้ายๆกับว่า อืม การเริ่มต้นหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะ ที่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปนะคะ หรือบางทีก็เขาจะหมายถึงวิบากกรรมนะคะ คล้ายๆกรรมดีกรรมชั่วที่เราทำไปนะคะ อาจจะเพิ่งทำไปไม่นานนะคะ การลงทุนหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ รวมถึงจากชาติที่แล้วประมาณนั้นนะนะ มันเหมือนกับว่าส่งมานะคะ ก็จะมาให้ผลกับเราในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เป็นไพ่กลับหัวนะคะ ก็ดีที่สุดก็คือการเสริมดวงนะคะ สะสมแต้มบุญหรือว่าทำสิ่งที่ดีๆนะคะ หรือว่าใช้ความอดทนเป็นพิเศษนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ แล้วข้างๆมันก็จะมีเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ใกล้ๆกับตัวไพ่ใบสุดท้ายนะ เงินทองก็จะมานะคะ บางทีก็มีเด็กให้โชค บางคนใกล้ชิดเนี่ยอาจจะเป็นรวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะ เขาก็จะนำสิ่งที่ดีๆมาให้เรานะคะ บางคนก็เออเราทำอะไรได้แบบเอออาจจะไม่สำเร็จนะคะ แต่ว่าใช้คนที่อายุน้อยกว่านี่กลับเป็นผลสำเร็จนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะคะ เดือนนี้บางคนก็มีการเลื่อนตำแหน่งนะ มีเดอะซันเข้ามาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จพอสมควรนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ เออเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตัดสินใจเด็ดขาดนะ ข้างๆก็จะเป็นควีนถือดาบนะคะ แต่ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยอ่ะ เหมือนกับว่าเราเราอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของเราเองอะนะ แล้วก็โอกาสก็จะมีมานะคะ แล้วก็มันมีไพ่ดีๆเยอะมากเลยนะ Judgment นี่ได้ถึงสองใบนะคะ Judgment นี่นะคะ ถ้าเกิดคนที่ชอบสายแบบเขาเรียกไงสายมูนะ ก็จะชอบไปไหว้พระอะไรนะโห ก็จะเป็นโลกของเขาแหละ ก็มีโอกาสที่จะกระตุ้นโชคลาภได้มากขึ้นนะคะ มี Judgment สองใบ แล้วมีไพ่พลังจักรวาลนะอีกสำรับหนึ่งนะคะ เป็นเป็นรูปคล้ายๆเป็นเหมือนกับเป็นเจ้าแม่กาลีเนี่ย ก็ให้สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ เราถ้าเกิดเรามีความนับถือก็ไปไหว้ก็จะได้ผลดี แล้วก็ไอ้ตัวตำแหน่งโชคลาภได้เป็นไพ่เอ่อ เดทด้วยนะคะ เดทก็คือเทพเจ้าสงครามเทพเจ้าแห่งความตายนะคะ บางทีก็มีโอกาสที่จะแบบเหมือนก็ได้โชคลาภมาจากการเปลี่ยนแปลงการยื่นหมูยื่นแมวแล้วก็การสูญเสียอะไรประมาณนั้นนะคะ บางทีก็อาจจะหมายถึงงานขาวดำด้วย คล้ายๆสิ่งที่เราลงทุนไปแล้วก็จะให้ผลนะคะ พวกเก็งกำไรนะ เดทนี่ก็ยังหมายถึงพวกงานขาวดำด้วยนะ บางทีก็เป็นพวกกรมธรรม์พวกผลประโยชน์ต่างๆนะคะ พวกหุ้น ก็จะมีโชคทางด้านนี้นะคะ คือมีโชคพอสมควรนะคะ ยิ่งคนที่ชอบไหว้พระหรือว่าชอบสวดมนต์ชอบภาวนานะ ยิ่งดึงดูดสิ่งที่ดีๆนะคะ ตรงข้ามกันนะคะ ก็คือใกล้เคียงก็คือว่ายิ่งคุณทำในสิ่งที่แบบ มีอะไรมากระทบก็ ใส่ไปเลยอย่างเงี้ย มันขัดขวาง พลังงานที่ดีๆของของเรานะคะ คล้ายๆกับเดือนนี้มีเหมือนกับมีพลังเยอะเป็นพิเศษนะคะ ก็จะจะจัดการกับอะไรได้พอสมควร มีไพ่ High Priestess นะคะ High Priestess นี่ก็หมายถึงพวกโรงพยาบาลนะคะ ความอ่อนไหวนะ เป็นดาวจันทร์เป็นนักบวชหญิงอะนะ ก็หมายถึงความอ่อนไหว แล้วก็รวมถึงเรื่องความรักนะคะ จะรักใครชอบใครก็ดูก่อนนะคะ ว่าเขาโสดหรือไม่นะคะ บางคนก็ชอบคนที่อายุมากกว่า หรือว่าคนที่คล้ายๆกับต่างชาติต่างภาษานะคะ มีความวิตกกังวลนะคะสำหรับเดือนนี้คล้ายๆกับว่าสิ่งที่เราหวังอาจจะไม่ ไม่ได้ดังที่เราต้องการนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้นะคะ แต่ว่าได้ไม่ที่ต้องการ บางคนก็ถูก สถานการณ์บีบคั้นนะคะ มีเรื่องที่จะต้องอึดอัดใจพอสมควรเนาะ คล้ายๆกับตัวอรินะคะ ก็เป็นได้แฮงแมน คล้ายๆอุปสรรคของเราก็เป็นคล้ายๆกับว่าสถานการณ์ที่ว่าอาจจะถูกกดดันหรือว่าบีบคั้นหรือว่าคิดอะไรยังไม่ออก ตัวแฮงแมนก็คือห้อยหัว มันเป็นลักษณะที่ว่าเรากำลังคิดแต่ว่ายังหาทางออกไม่เจอนะ มันอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคนะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็น justice นะคะ พวกเอ่อบางบางคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ หรือว่าวุ่นวายอยู่กับพวก เอ่อพวกเอกสาร พวกกฎหมายบัญชี พวกตำรวจ คนมียศมีตำแหน่งอะนะ ตัว justice เนี่ยนะคะ เอ่อแล้วก็ ในตำแหน่งของคู่ครองนะคะ คู่ครองปัตตนิอะไรพวกนี้ คู่ค้าคู่สัญญาด้วยนะ ลูกหนี้เจ้าหนี้เราก็จะได้เป็นไพ่ Tower นะคะ ก็การเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะ Tower ก็อาจจะไม่ให้ผลดีกับการ คู่สัญญาหรือว่าไอ้พวกหุ้นส่วนเท่าไหร่นะคะรวมถึงความรักเราให้ระวังไปแป๊บหนึ่งนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันคล้ายๆกับว่าตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะอาจจะมีเรื่องให้เราแบบ เออคล้ายๆได้เซอร์ไพรส์หรือว่าเออแปลกใจพอสมควรนะคะสำหรับ Tower ในตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยก็ถือว่าเออ ทำได้นะคะตำแหน่งการเริ่มงานหรือว่าเริ่มคล้ายๆกับเริ่มชีวิตนะมันได้เป็น judgment นะคะ judgment ก็คือสิ่ง ประมาณว่าเป็นพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเข้ามาดูแล เข้ามาให้พลังกับเรานะคะมี universe ด้วยพลังจักรวาล ก็มาคอยเยียวยาใจนะคะสำหรับคนที่ชอบคิดมากหรือว่าวิตกกังวล หรือว่าคล้ายๆกับว่าชอบเอ่อ หวัง คล้ายๆกับ ชอบ ชอบชอบหวังอะไรมากจนเกินไปอะไรพวกนี้ เรียกว่าไงเหมือนคล้ายๆว่ามีความฝันมีอะไรที่ว่าเราต้องการอยู่อะไรพวกนี้นะคะ สำหรับสุขภาพนะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่คล้ายๆกับว่าเรา ก็อาจจะไปต้องไปหาหมอฟันหรือว่าไปพบพบหมอพอสมควรนะคะ อารมณ์อ่อนไหวพอสมควรนะสำหรับในเดือนนี้คือมีความมั่นใจแต่ก็เล็กๆนะอาจจะมีความหวั่นไหวนะคะ อันนี้ก็คือไพ่ทาโร่นะคะ เออระวังเอกสารนิดนึงนะสำหรับคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับเอกสารอะไรพวกนี้บางทีก็อาจจะลืมจ่ายค่าบัตรเครดิต โดนปรับโดนอะไรพวกนี้นะคะมีไพ่ Chariot เกิดขึ้นนะคะการเดินทางการเปลี่ยนแปลงนะคะบางทีก็หมายถึง การจัด life balance life balance นะคล้ายๆ จัดสมดุลชีวิตนะคะสำหรับนี้ไอตัว Chariot ของเขาเขาจะเขาจะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นรูปหยินหยางนะเป็นรูปบัวสีขาวสีดำ คล้ายๆสำหรับนี้ก็ให้ความหมายประมาณว่าเราทำอะไรเราก็พอสมควรคืออยู่ตรงกลางอ่ะมันจะมีความสุขมากที่สุดนะคะ แต่ว่างานเยอะนะในเดือนนี้นะวุ่นวายพอสมควรนะคะแล้วก็มีความเก่งด้วย อันนี้เรามาเปิดไพ่ Oracle ดีกว่านะเราก็จะได้ อยากจะรู้จังเลยว่าเราจะทำอะไรดีนะคะเราได้เป็นไพ่เบอร์หนึ่งนะดวงอาทิตย์เลยโอกาสที่จะเลื่อนตำแหน่งหรือว่าทำอะไรดีๆมีเยอะนะคะ keyword ของเขาก็คือหยางนะคะ หยางก็คือเป็นพลังของผู้ชายนะคะพลังของ การเจริญเติบโตนะคะ ประมาณว่าความเริ่มต้นการกล้าตัดสินใจอะไรใหม่ๆนะคะ ก็สอดคล้องกับไพ่ทาโร่นะคะคุณก็จะ ได้เอ่อคล้ายๆกับว่าได้มีโอกาสที่จะโชว์ power นะคะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะคะแต่สิ่งที่จะตามมาก็คือ ความสำเร็จนะคะบางคนก็อาจจะได้ไปไปต่างประเทศหรือว่า ได้เลื่อนตำแหน่งนะได้คล้ายๆกับว่า บางคนที่สมัครงานก็มีโอกาสที่จะได้ สมหวังนะคะ The Sun นี่ก็หมายถึง การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะบางทีก็ได้ทีมเวิร์กใหม่ๆนะการร่วมงานอะไรใหม่ๆซึ่งก็อาจจะทำให้เราต้องมีการปรับตัวเกิดขึ้นเนอะ โอเคก็น่าจะมีตามนี้นะคะสำหรับ ชาวราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็ดีสำหรับชาวสายมูนะคะที่จะมีโอกาสได้จะไปขอพรขอโชคลาภอะไรพวกนี้นะคะแต่โชคลาภท่านก็มีโอกาสที่จะ ได้อยู่กับเอ่อบางอย่างนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ได้คือเหมือนกับว่ามันเป็นไพ่เดทเลยเนาะ บางทีก็อาจจะได้โชคลาภจากการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีๆนะคะคล้ายๆว่าการสิ้นสุดของสิ่งหนึ่งแล้วก็ได้ไปเจอสิ่งที่ดีอีกสิ่งหนึ่งนะคะ เออก็ระวังเกี่ยวกับความรักนิดนึงนะคะ แล้วก็ก็น่าจะมีตามนี้นะคะก็ระวังสุขภาพด้วยแล้วก็พวกเอกสารกฎหมายบัญชีอะไรพวกนี้รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะที่เราจะต้องเข้าไปเกี่ยวพันนะคะ ขอเอ่อจะมีคำแนะนำอะไรก็เขียนมาได้ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ